อืม เราจะสร้างบ้านแบบไหนดี เราจะสร้างบ้านยังไงดี ให้เวลาที่มันบุก
สร้างเป็นกระต๊อบไหมล่ะ
ฮะ
สร้างเป็นกระต๊อบป่ะกระต๊อบใครกระต๊อบมัน
ใจงั้นเหรอ
อืมทำเหมือนแบบอะไรวะไอ้ชนกลุ่มน้อยอ่ะ
แต่ตอนนี้คือยังหา หาไอ้นี่ไม่เจอเว้ย ธง
อะไรเอ่ย
หาธงไม่เจอ
งงเหรอ
เออ ว่าจะปักธง หาธงไม่เจอ ยังงง เฮ้ย อ๋อ มันมีไอ้นี่ อ๋อ มาอัปเดตใหม่ มันมี มันมี มันมีกำแพงแบบครึ่ง ครึ่งแบบเป็นไอ้นี่แล้วนี่หว่า เฮ้ย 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 เออ คราวก่อนยังไม่มี รอบนี้มีแล้ว สวย สวย เอ้ย กี่กีตธงมันอยู่ไหนวะ กูหาธง หาธงไม่เจอ จะปักธง เวลาไปดำ เวลาออกไปข้างนอก หาเกาะ จะหาเกาะหาไม่เจอ เฮ้ย
นะมันมันไม่อยู่ที่เก่าเหรอ
ไม่มี ไม่เห็นเลย เอ๊ะ ไปอยู่ไหนวะ
หรือว่ามันต้องผ่านอะไรก่อนหรือเปล่า
ไม่นะ
หรือมันยกเลิกไปแล้ว
ไม่รู้ดิ
เนี่ยผมมีตะขบเลยฮะ มีตะขบแล้วอ่ะแต่แต่ว่าปืนยังไม่มีอ่ะ
เฮ้อ
เอ้ยขอกินหน่อย
เอากดผิดอีก เฮ้ย โอ้โห
โอ้มาแล้วเหรอไม่มีอะไรเลยนะ
มาแล้ว เอ้ย ไม่เป็นไร ไอ้พวกนี้มันไอ้นี่ เดี๋ยวจัดการเอง
มีแต่ขวานอ่ะ
อ่า
<laughs> พี่จัดการเอง เอ้ย โอ้โหจะตาย
โอ้ย เลือดไหล
โอ้โห
เลือดฉันไหล
ตายยากตายเย็น
เอา เลือดฉันไหล
ครับหมดไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย เลือดฉันไหล ฉันต้องไปหาผ้าพันแผล โอ้ my god เกือบไม่รอด มาถึงมึงก็เอากูเลย ดีนะยังพอมีน้ำมีอะไรให้กินบ้าง
โอ้เลือดอย่างน้อย
พังหมดแล้ว เลือดก็ไม่มี หาไม้ดีกว่า เศษเหล็ก <sighs>
เอ้ยรอบๆเกาะนี่เคยเคยเข้ามาดูกันยังอ่ะ
ฮะ
รอบๆเกาะอะ
รอบๆเกาะทำไมเหรอ ก็หาก็ไปหมดแล้วล่ะ
เอาอุ้ยออกซิเจนจะหมดหายแล้วจะตายแล้ว
อืม
โอ้โหเกือบตาย
อืม
เติมออกซิเจน เหลือเหลือเลือดเหลือเหลือเลือดอีกน้อยนิด
อืม เนี่ย ที่ที่เกาะไม่มีต้นไม้ต้องมาหาเฟอร์นิเจอร์ในในน้ำอะ
ไม่มีตาหร่ายแดงเลยหรอวะ
มีในตู้ใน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 กล่องอะมีอยู่
มีเยอะปะ
มีอยู่ประมาณแปดเก้าอันมั้ง เอ้าทำอะไร อ๋อจะเพิ่มเลือด
เอามาเพิ่มเลือดซะหน่อย
อ๋อ ก็ทำคราฟคราฟเผื่อไว้เลยคราฟไปให้หมดเลยก็ได้
เพราะก็เลือดเลือดอยู่หน่อยเดียว
อืม
ตอนเนี้ย
เบนก็ไล่ค้าไปหมดเลยก็ได้มั้งมันก็มีอยู่ ไม่เยอะหรอก
โอ้โหคราฟไม่ได้ด้วย
ทำไมอ่ะขาดอะไร
มันไม่มีให้คราฟ
อ๋อ
ต้องไปเปิดก่อนเหรอ
งั้นก็ต้องรอต่อไปรอเลเวลอื่น
อ๋อนี่ไง ต้องเรียนรู้ก่อนนี่ไงเรียนรู้ได้แล้ว
อืม อ่าฮะ อ่ะมันก็ต้องเรียนรู้สิ
โอ้โหกินหมดเลยได้ไหมเนี่ย
อืม
เอาเหลือไว้ให้แล้วกัน
อืม ถ้าใจร้ายก็ตามสบายเลย
เหลือไว้ให้อันนึง
เราก็พูดได้แค่นี้แหละ
โอ้ย ของตก เอ้ยเหมือนเหมือนกล่องกล่องช่องมันน้อยลงปะ
อืมไม่แน่ใจ
ผมว่ามันน้อยลงนะ เนี่ยมันแค่ประมาณสามแถวเองเพราะปกติมันต้องเต็มเต็มเต็มหน้าเลย
อาจจะต้องรออัปเดตก่อนหรือเปล่า โอ้ยไอ้ล่ะ
เหมือนมันจะเล่นยากขึ้นนะเนี่ย
อืม ยากๆก็ดี ง่ายไปบางทีก็ไม่ดี ง่ายไปมันก็ไม่สนุก
พร้อมพร้อมจะไปเกาะอื่นหรือยัง
โอ้ยเอาแค่ชีวิตให้รอดตอนนี้ก็ ก็เต็มกลืนแล้วเบนเอ้ย
เผื่อชีวิตมันจะดีขึ้นไง
ไม่ดีขึ้นหรอกตอนนี้ ถ้าไม่หามาสร้างมันไม่ดีขึ้นถ้าไม่หามาสร้างมันก็ไม่ดีขึ้นหรอกตอนนี้ เพราะตอนนี้มันมันแทบจะขาดทุกอย่างเลยเนี่ย
อยากได้อะไรบอกเลย
โอ้ตอนนี้ก็โอ้โหแล้วบูฟินแม่งเที่ยป่าแม่งเสือกอยู่ใกล้ๆกับไอ้นี่ฉลามอีกไม่กล้าเข้าไปเว้ย พอโดนงับเดียวถึง
อ่ะไปแล้วเหรอ
โดนงับเดียวที่ถึงตายเลยนะ ไปไหนแล้วก็ว่ายน้ำมาหาของนี่แหละ ไม่จะไปไหนหรอก มาหาไม้หาเหล็ก ทำบ้าน โอ้ยเลือดจะหมดจ้ะเลือดจะหมดอื้อหืออากาศจะหมด เนี่ยตอนนี้ก็หาบ้านไม่เจออีกแล้วไม่มีธง อยู่ไหนวะเนี่ย เชี่ย เวรกรรมจริง ขึ้นก่อน เกาะอยู่ไหนอ๋อเห็นแล้ว มองหายากเหลือเกินเกาะตัวเองเนี่ย โอ้ย สตรอเบอรี่ซีดเอามาทำไม อ้อ